เดี๋ยวเขาจะเซอร์ไพรส์วันเกิดรู้ป่ะคะ
สด เนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็ไม่รู้หรอกจริงๆแล้วอะ
อืม
แต่เดี๋ยวฟ้าจะเป็นคนปิดไฟนะแล้วไอ้บูจะเป็นคนถือเค้กกับพี่ยูมาเนี่ย
โอเค อ่ะ
นี่แล้วก็มีไอ้สองตัวเนี้ยเนี่ยฟอร์มนั่งอยู่โต๊ะ11เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นคนร้องเพลง
พี่เบนตอนนี้พี่เบนไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้อะไรเลย
ไม่เคยรู้ โอ้ยทำทุกครั้ง
พี่เบนไม่รู้อะไรเลย
คนเอาสเต็ปเนี่ยข้างหน้ามันก็รอกินเค้กอยู่เว้ย
ข้างหน้าจะเข้ามาปะ
มันไม่เข้าแล้วมันก็เฮ้เฮ้เฮ้
ปิดไฟแล้วปิดไฟแล้ว
โอ้ย โอ้ โห
ตื่นเต้นเปล่า
พี่เกิดมาดีวันเกิดไม่ใช่หรอ
โห
มานี่มานี่มานี่
โห นี่ครับ
สุขสันต์วันเกิด
เบิร์ดละคน
เป่าก่อนแม่
ได้แล้วนะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ
หล่อมาก
ขอให้มีเมียสักที
ใครเอาหมากันไปเกิดดีด้วย แล้ว
อ่ะแล้วก็โปะหน้า
เบียร์
เบียร์ไม่มี พี่เกิด
บอกฟ้าฟ้าเมื่อกี้มองฟ้าข้างหลังอ่ะเหมือนพี่เทามาก
เอาเลยเจ้าภาพ
ทำอะไรอ่ะ ตัด วาง มิด เดี๋ยวก่อนสิตัดก่อน
มันใช่เวลาขยับก็ว่า
ฝันวันเกิด ครับอยู่ตรงนั้นวิ่งเลย เรียกครับ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะกับการเซอร์ไพรส์วันเกิดครั้งนี้
ไม่รู้มาก่อน
ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นไหมคะ
จริงๆอะจำวันเกิดตัวเองไม่ได้ ตอนไหน
พี่เวงนี่ไม่ใช่เค้กธรรมดานะ
เป็นเค้กอะไรฮะ
เค้กแข็งปวยค่ะ
กินแล้ว
หนูประเดิมงานแรกตลกหมูกระทะ
กินแล้วจะป่วยจะแป่งว่ะ
นี่วันนี้นี่ไปหมูกระทะมาพาปามี่ไปเล่นตลก
รู้เลยสองคนนี้เป็นคนไปซื้อ
หนูเป็นหัวหน้าทีม
ไปเอา
อ่ะคนไปสั่งเหรอ
ชื่อนี่
เออโทรไปสั่ง
ใช่
ไปเอาพี่กู้
อ่ารู้
อะไรวะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
มีแต่พี่โจ๊กมีพี่เทาเทาเอากลับมา
30 กว่า 30 กว่า 35
เสื้อน้ำมีสองคน
อยากฝากบอกอะไรทุกคนไหมคะ
ตั้งใจทำงานนะ
เป็นคำพูดเป็นเงินดีกว่า
อ๋อ เอองวดนี้ไม่ถูกอ่ะถ้าถูกกับมึงเอ้ย สบายไปแล้ว
เอายังไง เอายังไง
มากินกัน
กำลังหาที่จบ
จบที่หน้าเกิด นี่เด็ดเลยซูมซูม
เขาต้อง
เอาใหม่เอาใหม่